ค่ะ เราจะพาไปเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะคาเฟ่คอกม้าที่บันนังสตาค่ะ เป็นสไตล์ชนบทนั่งชิลๆวิวม้า พร้อมกับเมนูกาแฟม้าสุดฮิตค่ะ สำหรับสายชิลนะคะที่หลงรักกลิ่นกาแฟและความสงบ คาเฟ่เปิดใหม่นะคะ ชื่อว่า DND House Cafe คอกม้าบันนังสตาจังหวัดยะลากำลังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ด้วยบรรยากาศชนบทติดฟาร์มม้า ที่สามารถชมแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับม้าสวยๆได้นะคะ พร้อมกับกิจกรรมสอนขี่ม้าสำหรับผู้ที่สนใจ ร้านตกแต่งสไตล์เรียบง่ายค่ะ มีเมนูหลากหลายตั้งแต่กาแฟสด อเมริกาโน่ เอสเพรสโซ่ไปจนถึงเมนูนม โซดา ชา แล้วก็ของกินเล่นอย่างเค้ก เฟรนช์ฟรายไก่จ้อ ไก่ป๊อป ในราคาย่อมเยาเหมือนร้านทั่ว ๆ ไปนะคะ ทางด้านนายอับดุลเลาะห์สาลอเจ้าของร้านค่ะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าร้านเปิดมาแล้วประมาณ 7-8 เดือนค่ะ ได้รับการตอบรับดีเกินคาดเลยนะคะ จากนักท่องเที่ยวแล้วก็คนในพื้นที่ โดยเฉพาะกาแฟม้าเป็นเมนู signature ที่ผสมผสานกาแฟโซดา กับน้ำผลไม้ค่ะ รสชาติโดดเด่นไม่เหมือนใคร ผู้ที่ชื่นชอบกาแฟคุณภาพเมล็ดอาราบิก้าและโรบัสต้าคัดพิเศษนะคะ ก็ไม่ควรพลาดที่ DND Horse Cafe ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านคูวอบาดออำเภอบันนังสตา หากมาที่จังหวัดยะลานะคะ ก็ใช้ถนนเส้นยะลาเบตง ถึงสี่แยกไฟแดงในตัวอำเภอให้เลี้ยวขวานะคะ ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร จะพบกับคาเฟ่สุดชิคแห่งนี้ค่ะ